ขนมปังหน้าไข่ไส้ทะลักทำง่ายไร้น้ำมัน วันนี้นะคะหมิวจะพาทุกคนนะคะมาทำขนมปังนะคะที่ใส่ไข่ข้างในนะคะทำให้เราเนี่ยทานแล้วอิ่มนานแล้วก็ได้รับโปรตีนนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถทำไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ เช่นทำตอนกลางคืนแล้วตอนเช้าก็ตื่นมาอุ่นทาน หรือจะทำง่ายๆตอนเช้าแล้วก็ทานก็ทำได้เลยค่ะ เพราะว่าเมนูนี้ทำง่ายรวดเร็วแล้วก็อิ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเมนูนี้นะคะเหมาะมากเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ต้องการดูแลสุขภาพแล้วก็ต้องการลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่าเมนูนี้ไม่มีน้ำตาล ไม่มีเนย ไม่มีน้ำมันใดๆเลยนะคะ พลังงานก็ไม่สูงแถมมีโปรตีนด้วยนั่นเองค่ะ และที่สำคัญรสชาติเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนได้นะคะทำง่ายขนาดนี้อร่อยขนาดนี้ไปเริ่มทำกันเลย มาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นขนมปังบันใบเตยของหมิวนะคะ ถ้าท่านไหนไม่ได้สั่งขนมปังของหมิวเนี่ยก็สามารถนำขนมปังชนิดอื่นนะคะ ที่เป็นทรงกลมเนี่ยมาทำได้เลยนะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเขามาแกะเนื้อนะคะ เอาส่วนที่อยู่ตรงกลางออกนะคะ นี่ค่ะหมิวก็จะใช้มีดนะคะ หั่นค่ะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้นี่ค่ะอ่าแล้วเราก็ดันมีดเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเอาเนื้อตรงนี้ออกนะคะแล้วเราก็ใช้ช้อนนะคะ ตักเนื้อเขาออกมาค่ะ ความลึกเนี่ยอย่าลึกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก้นขนมอะค่ะเขาจะบางเกินนะคะ นี่ไว้สำหรับใส่ไข่นะคะ อ่า ดึงออกได้เลยนะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้มือของเรานะคะ บีบให้เนื้อขนมปังเนี่ยเข้าข้างนอกนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องการใส่ไข่นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่ของเราเนี่ยก็จะล้นออกมาค่ะ นี่ใช้มือของเรานะคะ ดันไปเลย เพราะว่าขนมปังของเราเนี่ยนุ่มมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ อ่า ตอกแล้วนะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ว้าวหลังจากตอกไข่แล้วนะคะ หมิวก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ แบบไม่มีผงชูรสนะคะ ของไนท์ค่ะ เป็นรสพริกไทยดำนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ เพื่อความหอมค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยซีอิ๊วนะคะ นี่เล็กน้อยนะคะทุกคนใส่ผงชินามอนค่ะ ว้าว เยอะไปหน่อย หลังจากนั้นหมิวก็จะใส่เป็นซอสบาร์บีคิวนะคะ เล็กน้อยเพื่อเพิ่มความเผ็ดนะคะ นี่ หลังจากนั้นหมิวก็จะใส่เป็นชีสลงไปด้วยนะคะ ทุกคน นี่เราก็มาหั่นก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หรือจะใช้เตาอบก็ได้ค่ะ ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ ไปใส่กันเลย นี่ค่ะหมิวใส่ในหม้อทอดแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปเข้าตัวเครื่องนะคะ หรือว่าไปอบกันเลย นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ หลังจากเราอบไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาในหม้อทอดนะคะ เวลาประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ ทุกคนสามารถเลือกเวลาได้เลยค่ะ ว่าชอบไข่สุกประมาณไหนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีความเยิ้มของไข่เล็กน้อยนะคะ นี่อย่าลืมลองไปทำทานกันนะคะทุกคน ว้าว มีชีสเยิ้มด้วย เสร็จแล้วเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคนทำง่ายใช่ไหมล่ะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ อาจจะเพิ่มผักนะคะ หรือว่าเพิ่มเห็ดเพิ่มไส้กรอกตามที่ทุกคนชอบได้เลยนะคะ และที่สำคัญถ้าทำให้เด็กๆทานเนี่ย เด็กๆก็จะสุขภาพดีนะคะ แล้วก็อิ่มไปยาวๆเลยค่ะถ้าทุกคนชอบสูตรขนมง่ายๆแบบนี้เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็ทริคเกี่ยวกับสุขภาพนะคะหมิวก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กับหมิวด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าหมิวจะเอาสาระดีๆมามอบให้กับทุกคนอีกนะคะสำหรับวันนี้หมิวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย